ขอบพระคุณสำหรับมาลัยน้ำใจทุกทุกท่านนะครับขอบพระคุณกำลังแรงอกแรงใจหนาห้านหนาเวทีพี่น้องของเฮาในรูปแบบของลำกลอนประยุกต์ครับพี่น้องครับเอาเสียงร้องเสียงลำมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าฟังสบายสบายตามสไตล์ธีรวัฒน์หอมจันทร์มื้อนี้ถือว่าพี่น้องมาห่วมบุญห่วมกุศลมาฟังร้องฟังลำใจแม่มาลำมาฟังคุ้มค่ากันซะแม่สามบุญพอเด้เมื่อเนี่ยบุญมหากฐินบุญบวชบุญอุทิศพระยิ่งนกนัดเดียวได้สามตัวอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาเจ้าภาพด้วยครับขอเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพเนี่ยเข้ามาในการในงานก็โอ้ยมาบุญใหญ่บุญเต็มกันสาธุเอาน้ำกันก็ได้บุญได้พลาเต็มกับเต็มส่วนนี่แม่ยกแรกแขกหมานก้อนสิบห้าพีพ่อน้องเข้าไปมวนไปซืนครับให้เป็นหน้าที่ของหมอลำก่อนซะก่อนนี่แม่ไหวอ่อยยกครูในยกแรกแหกหมานครับขออนุญาตครับ ล่ำเร็วๆบุญละแม่ปิ้นจะสิลงไปกินปิ้งไก่ <laughs> ปิ้งไก่บ้านไว้แต่แต่บ่ายสาม ย่านลูกไส้ลูกสาวหิวเขา <laughs> โอละนอ เอาล่ะนี่หมอลำโคลำก่อนขนาดไม่ก่อนอื่นก็ขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากร ระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์สอนผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วจังว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ คุณพระพุทธรัตนไตรยัง คุณพระธรรมรัตนไตรยังสังฆรัตนไตรยัง นี่คือคุณบาสีรัตนไตรวากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป โคตโม สีไอสีสีอาริยะเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุเด้อจงมากัง จงมา เหลี่ยมย่ำลำ ไว้ โอ้ยลำย่ำก็ขึ้นปันใดกะฮ้อนกะเอาคือเก่านอ นอ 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 พระคุณเอ๋ย ว่าอยากใส่เมียเราไปพัดลมมาให้ เลียตวนเราเรายางดูแล้ว ถ้าเสียวมาให้สะแทกกะให้ผู้อื่นไปเอามาให้ได้แม่เด้อ เอาละฮะนี่ละมาสาธุเด้อสาธุเด้อขาขนบนบนี่ไปทุกเกศานึกถึงคุณครูบาให้เพกลุ่มโปเก้าคุณนั่นได้คุณประสงค์องค์เจ้าทางสมัยมาเลี่ยมให้มาเทมาแทบข้ามไปคุณแก้วสู้ประการไหวนั่นละไหวไปเบิดทุกด้านทุกทุกด้านมาท่องทั่วโลกาให้มาได้สู่สักกะซอยป่องปกป้องสองเครือเจ้าบิดาพ่อและแม่ลูกเข้าไปละแผ่นพื้นขยำเข่ากะบากรวันนี้เด็กกะวันเลยลูกเดือดร้อนไปลำมาซอยให้การบุญขอพระคุณตั้งหลายให้เลละดำลำบางให้มาเทียมข้ามเวลาลำลองแอวมาเทียมข้ามเวลาลำลองแอวเมื่อนี้เสร็จลาพระทูปินาแล้วจะมาขึ้นสู่วงขอเซินเดอเซินไปเบิดสู่ทรงคงขอบจักรบันในบดันหัวขีด หัวคิดดังเกประสงค์หมู่ขยาได้มีแนวอยู่ให้นำมาดีกากันมีแนวอยู่ให้นำมาดีกากันมือนี้ละลำเสียงกันอย่าได้พีดพระพังหลังหน้าอย่าลงให้คนสาหเดอละแม่นปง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 ทองทั่วปัตตภีคุณละภาษีอาริยะเมตไตขยาสไลวางเวรขยาได้มีละเวนต่อสนองนำคำซอยให้มาคอยผู้พิทักษ์ขาเวลาเอาเอ้ก่อนยาสิได้คเดอละแม่นเลือดนอนละบทละบาดการแสดงให้ดีมาแฝงมาสู้ลำดูกับผมบางให้มาเป็นในทางอย่าลงมาไหลทางอื่นผมนั่นเด้อก็ยืนต่อสู้ความรู้เรียนไหลหอเซินเดอเซินทะเทไปทอนทสถิตแทนเทพสวรรค์เวสสุวรรณกูสันลาเมฆลาดวงสวยมาคอยหลีเยี่ยมเทียมชิงยาได้ห่างจงลามาเป่งหนทางให้ผู้ขานึกได้ให้ไว้หลิวเลยละให้ไว้หลิวเลียนไหล โอ้คนจะได้มาเป็นตะเบิงก็มาล่ำมาพดเนาะ ยางไก่ไปนี่เขาเจ้าบ่เบิงหอดเฮาไม่ใหญ่เขาเจ้าแนมน้ำเท่านั้นวื่นรถเนี่ย
เออมันห่อนมันเอาน้ำอีนางอันนี้ล่ะ
อาทิตย์ก็ก็จะมันดีคักสักอย่างบ่เศร้าจักเทียนี่ก็ได้ เอาละฮะนี่มือนี้เป็นที่วันเต่านี้เอาในบุญคุณพอคนมาสอเน้นเต็มภูมิหัวสนามคนไหลมาจังหน้าไปห้องโฮโซบุญด้วยเดชคุณของผมโบติมาวันนี้มาลำมาดีมาเร็วคนกระเซวเน่นอังตะฟังมือนี้คอยท่าเบ่งบุญว่านั่นละว่าจังผมได้แล้วพ่อแม่ก็ดีใจเพิ่นนั่นเด้อก็พากันโยกพากันยกกระโปกห้ามาเต้นมือนี้ละกสิได้เห็นคนโกกะบาลำซ้ำกระมวลสมควรละเด้อพี่น้องกะฟังเร็วจื้อเอาฟังคักคักพวกเจ้ามือสิเสียนได้สิสีใจตาม หลังว่าได้ฟังลำน้อยแม่เอ้ยแม่เดือขมาพวกเจ้าให้กลับขึ้นเมื่อเป็นกระโบอยู่กันในทากะบ้าผมสู่คนผมได้มาพบพ่อพ่อแม่กะบุญลายมาฟังสากะเธอละนิ้วปีนี้เดือนละที่บุปีละขังฟังสากายปากคิดเบิ่งอย่าไปเก้าสะไปหันหน้าฟ้าฝนพ้นถูกกำแดดกำเผาหัวแล้วโตละปะเรนซ้ำป่านมาอดนำเดียวสะไปหาขาไปเขียวขึ้นยืนคำอยากได้ละผมมา โอ้ยน้องผู้ประจมพัดลมก็ได้ ให้ผมมาลำถึงลาพนกพองไปกระถึงจังพอจนนั่นเลวตาสวดพวสวดพอวอลออ้อยเบือดลีดจนเมื่อยอิดพอแห้งจังไข่สมในความเบามือนี้สมใจเจ้าไปเด้อได้ความยากพวกเจ้ากะได้พักไปข้ามาแล้วดังหมายมาหอดแล้วฟังเบิ่งให้มันครับยังละกะตักติมดันหมูคนจะรอไว้เป็นละจะได้ทางนั้นจะได้ไปทางนี้ได้ยินผมลำบออย่าหาลองละเริ่มมือนี้อย่าหาลองเริ่มมือนี้สิตีลำนำก่อนสิตีลำนำก่อน มันอึดผู้ไปปานนั้นผมสิไปยกเอาดอก เนาะโอสาธุสาธุ ให้ได้บายหลุนหลุนให้ได้บุญหลายๆให้ได้ผัวเศร้าคนผู้เด้อ นี่แม่กว่ากระได เอ๊ะ อันนี้ก็แม่ เฮ้ย ให้แม่สาธุเอาสะเถาะปะนะ เฮ้ยเอาอยู่ดีมีแห้งสไลแม่เออออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสกำลังกายไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ทำเองเอาบ้านละคนละ ไปล่ำมาได้กับพ่อเนี่ยแต่สุคนละแต่ว่ามาบ้านหนองเอารุ่นเฮาจะได้มาหลายแต่บัดนี้ เบิ่งซอยกันเด้อพอสวัยเอ้ย มาเห็นหน้าเห็นตากันไหมแทนที่สิว่าโอ้ยลูกหลานที่ละวัดเอ้ยเข้าพรรษาไปจะได้สองเดือนสามเดือนมีการมีงานบ่พากันไปเฮ็ดหยังอยู่ดีมีแห้งบ่ลูกหลาเห็นหน้ากันปั๊บหลมาล่ำแม่ยังมาอ้วนแต่บัดนั้น โอ้ยน้องคือกระถามกันเนี่ยอื่นอยู่เนาะ เอออ้วนกับมีหำคือกันนะเนาะแม่ อ้วนดีอ้วนพี่อยู่ดีมีแห้งมวยค่อยแข็งอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์มันเป็นจังสี่ละเอียดอ้วนพี่อ้วนตุยอ้วนกอดอุ่นมันเป็นจังสั้นเพราะฉะนั้นแล้วอีแม่ใหญ่ขึ้นหันไม่ใส่ยาเต็มหมอลองหมอลำขึ้นหันมาจังสี่ไหวอ้อยยกคู่ยกไว้เหนือเก้าทะไว้เหนือหน้าผากต่อรองลงมาหันมาไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องสู้เก้าก็ขอไหวดอกอีแม่สู้ไม่ก็ขอกราบขอไหวเจ้าภาพเก้าก็ดีครับเจ้าภาพไม่ก็ดีที่ระวัดก็ขอกราบขอไหวกราบนี่ไหวนี่ไหวเพื่อยังไหวพระเพเมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานหมอลองหมอลำทั้งสองเฮ็ดสลางพางพาดเฮ็ดบ่จบบ่งามเด็ดบ่ถือหูถือตากะวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียให้ลูกอภัยหลานเพิ่นก็ยังว่าหายก็จะเฝ้าตีดีก็อย่าเป่าย่องให้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะก่อนเด้อแม่เด้ออดสะเงียนกินคาตางขิงพะนะแม่อดสะเงียนกินลิงตางกระต่ายอดมาฟังที่ระวัดคนผู้ดี พร้อมหมอลำหอมจันทร์คนผู้หายไว้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี ไม่เห็นคักเห็นเนี่ยแท้อยู่ในทีวีแม่เบิ่งตลอดได้ที่ละวัดปะนะปีนี้ยังเห็นอยู่ได้แม่อยู่ในทีวีที่ละวัดหอมจันทร์แต่ว่าปีหน้าสิเห็นหมู่ลูกอยู่ในตู้เย็นหมดเด้อ อันเท่าแล้วก็สิไปฟิตไว้สิบบันซาหามันลือสละเยหอมไปลองไปล่ำทางไหนก็เจ้ามาซาโพดซาโพดเทซาว่าล่ำดิบล่ำดีเขาก็ซาซาว่าเป็นบาใส่กันดีเขาก็ซาซาว่าล่ำสู้นี่เป็นผัวกับเมียกันเขาก็ซาสามเทียหนึ่งเด็กแม่สวย อาซาโพดซาโพดแต่มามาบ้านเฮาหนองอรุณซิตี้มือนี่เทือแรกแหกหมันจักสิเป็นซาวาหรือสิเป็นซีวีบการับรองห้องโต
ให้เจ้า อันอีหยังก่อแถลงข่าวเนี่ย คอยขี้ข้านรับโทรศัพท์ มือเว้นกับโทรมาสามสายมือว่านกับโทรมามือก้อนกับโทรมาเขาว่าที่ละวัดตายมันเป็นอีหลีติพะนะ เจ้า เจ้าตั้งโต๊ะแถลงข่าวขึ้นนักดาราเขาในเพียงเดียวนี้
ผีหลอกที่ล้ำอยู่เนี่ย มึงแม่นไผ ตายอยู่
อีหยังตาย
ค่อยตาย ให้มันเป็นซาบาบุละเจ้าภาพเขาเนาะ พวกมันจะสู่เพิ่นไหวบ่ละเอียเฮาก็ได้ อนังผักควันย้อนอวัยวะสะก้อนนางสนมเสนามมาทั้งหลาย นี่ละแม่เพิ่นจะปารบไว้ว่าความกรุณกุนเกลือเหนือมันดาหาได้บ่อยู่ในโลกจอวอมีแท้แม่ผู้เดียวแม่บ่เคยคดเขียวเขียวคำกระจำฝืนทั้งหักฟื้นเก็บตองมัดกระบองประจำมืออาศัยมือสองข้างทางดำปั้นกลลูกสิบคนเศร้าคนแม่หักทนสุขเลี้ยงให้เพียงกำเกิงกันพ่อบ่เคยกีดกันปันไฟว่าไซยิ่งเป็นสัตว์จริงคนเฮาเผาตะกุนกวมกังกลัวสิยังมาได้เจริญไว้ยังถึงทีพ่อนั้นแบกหอบหนีแม่นั้นแบกหอบหนีปันหินก้อนว่าทับพื้นพนาวาบ่เพิดเพิ่นสุขได้อุกหัวใจแสนลำบากลูกบ่ยิ้มปากทองแม่มองไม่อยู่บ่เป็น ข้าวต้มมาเลยเด้อ ผู้ใดหิวข้าวเด้อบัดนี้ปูเฟ่ ปูเฟ่ ฮะ ลูกสาวอีแม่สวยต้มเองกับมือ แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องห่วงผงชูรสเบิดสามห่อ คำขึ้นเว้นแม่เที่ยวกลัวน้ำสวนขัวหน้าหัวให้หอบว่าควมอยากได้จึงจำให้ออกเที่ยวหาอนาคตลูกของพ่อต้องก้าวหน้าลูกของแม่ต้องก้าวหน้าการศึกษาต้องดีเด่นต้องเป็นคน พันหนึ่งได้ โอ้ยนาย ห้องแห่งสยามนั่นละนาลูกแม่ โอ้ ยน้อยน้ำ สาธุตอบผลแท่นคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ผู้บัญญัติเขามกจกเขาป้อนเฮาได้ใหญ่มานำก็ต้องเพิงเฮือเสือก็ต้องเพิงปลาพิดาเพิงลูกเต้าคนเฒ่าก็เพิงหลานผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านมันจะอยู่กันเป็นพระต้องอาศัยเน้นเน้นต้องอาศัยพระมันจะอยู่กันได้มันเป็นจังสั้นละเอียดบวชมื้อนี้มีสองบวชบวชที่หนึ่งบวชต่อบุญแท่นคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่บวชที่สองบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อ ประยูน คำแก่นแก้ว พ่อใหญ่เฮาผู้ลวงรับดับขันบดีไม่ใหญ่ดับขันจากไตดับขันจากประโลกเบื้องนี้ไปสู่ประโลกเบื้องนาพนายใหญ่ เพิ่นใจความนิยามไว้ว่าความตายนี่แขนข้อเจ้าสุบัติยางแม่ยาเอ้ยแขนอ่อนตอนตอนน้ำเจ้าผู้สุคนเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อเจ้าสุบัติยางตื่นขึ้นมาเมื่อเศร้าตื่นขึ้นมาเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง ไม่ยาเอ้ยนั่งเฮียงกันไก่ไก่ผู้หนึ่งก็เป็นผีพระนไม่ใหญ่ผู้หนึ่งยังดีๆก็บ่มีแมงแป้วนี่เป็นแนวบุญแนวสร้างบุญกำน้ำปันเพิ่นว่าบาปไผบุญมันขาดสิตายว่านั้นแขนฟ้าก็บ่ตายสังขาร อีแม่ สังขารซื่อๆดอกมันยืมเพิ่นมาฆ่ามันไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของเราเป็นของไผเป็นของสังขารพะนายใหญ่เป็นตะเบิงแต่แต่รุ่นสามสิบถอยนี่แหละไม่ใหญ่สี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไก่เขามาแล้วแก้มกระโยดหนังตากระย้อนยิ้มออกแขวก็บ่มียกแขนขึ้นย่านปานห้างเพิง <laughs> มันเป็นสั้นได้ใหญ่ขึ้นยากหลายตากระที่ฟังที่ถั่วขัวนัวน้ำเข้ามาต่างคนต่างสิหาไม่เท่ามาคำซอยตีนต่างคนต่างสิดันดันดินบัดย่ำป่วยมาถึงต่างคนต่างสิโอยโอยข้างบัดมาเว้นมาตองต่างคนต่างสิขอข้างบำความชลาเข้ามาขี่ย่ำมาลุกยางยาไอเสลมว่าเท้าลงละต่างคนต่างสิลาพกพองน้องนุ่งอาวาต่างคนต่างสิไลลาพัดนี่ภาคกันคนกำเอาแต่กำบุญสร้างไผมันมาเป็นเพื่อนต่าง ต่างศิลาพวกเพื่อนสหายแก้วละหมูไป
โอ้ยบอกว่าอย่ากลร้องอย่ากลร้อง นั่งน่ะนะหันมาทางคอยนะโอ้ยอย่ากลร้อง
ไปเศร้ากินต้มอึ้งแต่มือนี้ไปต้นไป
อึ่งเท่าเด้อ
เออตั้งวานละจำเป็นแต่เบื้องคักซะ เออย่างไปนั่นละก็ย่างมาไหม ไม่ยากเอ้ย แม่นสิให้หนให้ไปกระไดเป่าแม่นเสียวหน่วยแก้วก็มาให้กะบ่คืนพากันมืนตาขึ้นมัวเมายาประมาทให้ฟังคำพระบาทเจ้าพระองค์ท่านเหมือนสั่งสอนนี่ละเพิ่นยังว่าคันสิเที่ยวทางไกลให้หาห่มบังหัวเอาเด้อ ขั้นสิเที่ยวทางไก่ไทยทงให้หาไว้ขั้นสิไปทางเวิงให้หาทิ้งบังใหญ่ๆขั้นสิขึ้นต้นไม้ ให้หามองปองสิลง แม่สวยเอ้ยทิ้งมาไว้บังใหญ่คือโตเฮาเดี๋ยวบัดนี้แม่ ทิ้งมาไว้บังใหญ่คือโตเฮาวัฏสงสารถึงนิพพานระหว่างทางไก่เยินผลศีลทานเที่ยวสร้างกฐินแห่ให้คิดหำเด้อแม่เด้อทางที่ไปข้างหน้ามันยังกวงว่ากลัวหลังบุญนั่นคือห่มกั้งขันยูใหญ่บังหัวท่านคือเสบียงไทยทงให้หาไว้เดินทางไกลให้หาน้ำหาทิ้งบังใหญ่ๆแม่นสิไก่ปันใดกะบ่ยาอันทิ้งบังได้ตืมเต็มบังบ่ได้ตืมน้ำบุญสิขาดเขินโบกเดินบ่ทุ่งทางไก่ไทยทงเบิดเกียงศีลบ่มี พ่อน้อยท่านบ่มีพ่อน้อยภาวนา ทอก้อยบ่มีเอื้อวาวหามแม่เมียงเอ้ยให้รักษาศีลไว้จิตใจให้มันเที่ยงเด้อแม่ เด้อสลึงเดียวบ่ได้ซื้อเงินนั้นก็แม่นบุญสมถะวิปัสสนาพร้อมเป็นหนทางตัดกิเลสละให้ลุดลดให้พ้น สิเห็น มองปองนิพพาน ไปได้นอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยนอ น้ำ มันเป็นเจ้าสลายใหญ่ คณะสัทธาเจ้าภาพเพิ่นตั้งองค์มหากฐินขึ้นมาเมื่อนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลหาดวงวิญญาณในความดีของพ่อประยุนพร้อมกับบวชลูกบวชเต้าเขาในพระพุทธศาสนามีไผแน่บัดนี้คณะสัทธาเจ้าภาพกะหลายผู้หลายคนนำกันนี่แม่นึง คุณแม่สุบรรณคำแก่นแก้วผู้เป็นภรรยา นายวรวรรณ นางโรสลินคำแก่นแก้ว บุตรชายบุตรสะใภ้ นางสาวสุภลักษณ์คำแก่นแก้วบุตรสาวคุณพ่อมนูนคำแก่นแก้วพี่ชาย คุณพ่อทองหมุนคำแก่นแก้วพี่ชาย คุณพ่อบุญทันคุณแม่สมรดีไทยสงฆ์ผู้เป็นลุงเป็นป้าคุณพ่อสมบูรณ์คุณแม่ทองมาดีไทยสงฆ์ลุงป้าคุณพ่อประพันธ์คุณแม่แตงอ่อนดีไทยสงฆ์ลุงและป้าคุณพ่ออนงดีไทยสงฆ์ผู้เป็นลุงคุณพ่อสุทัศน์คุณแม่เสถียรศรีหนองโคตรลุงป้า คุณพ่อสิทธิชัยคุณแม่อรดีแก้วมณีพ่อนาคแม่นาคและหมอลำธีรวัฒน์คำแก่นแก้วนะครับ
ใช่เด่น เจ้าเป็นหยังกับเพิ่น
ลูกไส้หลาแม่สุบรรณ ธีรวัฒน์คำแก่นแก้ว
อยากเป็น
เออแม่น
เออเจ้าเป็นเจ้าภาพติ <laughs> แล้วแล้วมือนี่ก็บ่ต้องออกค่าจ้างรางวัลหยังดอกเนาะ
เออว่าเอาดอกแย่เอาแต่คาหนีเลขตอนละ
นี่เลขสามพันหนึ่ง
สามพันแต่ที่สามหมื่นกว่าพอแล้ว มันบ่ไก่จักหน่อยเนาะสาธุอนุโมทนาบุญเพิ่นได้ยินสื่อยินเสียงเพิ่นละใหญ่เอ้ยเจ้าภาพเพิ่นสิมาไล่งานตัวอีกผู้ละร้อยผู้ละร้อยพุ่นน่ะเออ ขอเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพพอแน่ พ่อกฐินก็มีหลายกฐิน เออกฐินมันดอก มหาแปลว่าใหญ่ถินแปลว่าไม่สะดึง กฐินบูดกฐินเน่ากฐินเป้ากฐินเต็มกฐินวิบัติกฐินสมบัติคัดเป็นตอนไว้น้ำกฐินเขาได้ดำสะดึงตึงเข่งบ่แม่นกาคาพามาข้างงากฐินผมสิแปลสิ้นสิบเอ็ดอย่างตำคำพระน้ำกฐินว่าจุนละให้ใส่ใจจำไว้แปลลงไปกฐินหน่อยคือจุนรุ่นเก่ามัชชิมกสิเว้ากฐินสร้างดอกซ้ำกลางส่วนมหากสิอ้างกฐินใหญ่ทำครบสงก็มีเพียงพ่อแต่สี่องค์ถึงเก่าสัทธาเอายังพา แล้วบัดนี้พอโปกฐินน่ะ สัทธาเอายังพามาท่านอยู่ในเขตบริวารครบถ้วนโอ้ยมวนพร้อมสู่ประการ บัดนี้ไม่ใหญ่กฐินบูดว่านั่นศรัทธาทานทำทนใจบ่บานน้ำข้นขเมือทำกฐินตั้งฟังเอาตอนไปนาศรัทธาเป็นหัวเตากฐินเลยเนาทิมขอบใจเจ้าว่าซื่นบานคิดอยากให้ผู้นั้นแต่ใจหนึ่งอยากเอาคืนบัดนี้เมียคิดเสียได้น้ำหลังขดาน้ำทั้งปล่อยพ่อยคือกันทึ่งสิ้นเป็นกฐินวังเป่ากฐินบูดกฐินเนากับกฐินดังพลอยโอ้ยรวมแล้วบ่ต่างแก้ว หกทุ่ม หากคณะสัตยาเจ้าภาพอยากให้หมอลองหมอลำเอิญเอาดวงวิญญาณอีพอเฮามากินข้าวกินน้ำมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลแต่งผ้าขาวหน่อยได้แม่เด้อ เออหาบ่แต่งแล้วก็มาบอกลูกบอกเต้าโลดเออว่าบ่แต่งดอกเด้อพระเพิ่นเอิญแล้ววางสันเด้อ เออยาวฮะเพิ่นแต่งเรียบร้อยแล้ว โอติโอสาธุอุปละหกทุ่มบละสันเจ้าเอาขึ้นมาเนาะ สรุปแล้วว่าจังสี่เสยยกที่สองต่อรองกันขมาสรุปแล้วว่าคนเฮาเกิดมาแล้วในศาสนาพุทธเรียกตนเองว่าชาวพุทธมามกะเพิ่นจะไว้คนเฮารักษาศีลกินท่านมันภาวนาบุญบุญนีบ่มีไผปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่พากลางคือจังเฮากินเข่าเฮากินกะเฮาอิ่มนั่นล่ะมันบ่ไปมท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุญหาปาบหิวโบราณใดกล่าวมาพนาไปปะ ใหญ่กว่ากระโสดพนะใหญ่ อหย่าง มันจะเป็นคนโสดของแท้ โดนโดนพ่อกันเทือหนึ่งโดนโดนกับพ่อกันเทือหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก่อนถึงดำถึงแหล่แต่ก่อนกระถึงดำถึงแหล่เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยปลาเศร้าแหล่เศร้าดำเดี๋ยวนี้ใครเนี่ยปลาเศร้าแหล่เศร้าดำตรงนักก็สวยดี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 เสียที่แต่หีดำ เฮ้ยเนาะ คนใดคนในหัวม้วนมึงขึง เอาเดินอาเบนาข้าบงซ้ำน้ำสากอนนอลุงเบาซ้ำน้ำสากอนนอลุงสิจุงกวนหลังผู้ฟักบ้านเยินสิเดินไปนาไปหาก่อนสอนต่อเดินไปนาไปหาก่อนสอนต่อเอาละนอละนอนี่ฟังบันบอนเดินจังว่าการลำนี่ไปลำมีหลายว่าลำกะไปตรงตัวบาลามาหยุนแห่งดีลำเด้อเมียสนีแขนไม่กะไว้ไม่สับเนสับเนจังใดกันแต่บาลำเด่นเฮ็ดเป็นลืมพี่น้องพวกเจ้านั้นละสิมักลำเด่นมักลำเด่นบาดอึ้งซ้ำน้องลำเด้อน้องใส่กว่าตาพ้นตบใส่กะกระดังตุ่มสิปุ่มสินลอยไปเล่าเดิมเสียงไม่ลำผู้ไทยสิจอยพม่าเพลงสกตืมน้ำเสียงนั้นแล้วข้าเมนอีกซ้ำเพลงโคราชมาซับกะดีไหมคุณขับว่าจะได้ทางโจเมากันสู่ละบะสันขันแข็งเมเอ้ยเมละเสียดแข็งแรงกะสู่ว่าได้ความรู้ยอมเบาไอ้นั่นนะ